เดี๋ยว เอ๊ะ มีของมาส่งครับ จนลืมไปแล้วว่าสั่งอะไรไว้ ก็คือไปพีบัม BLACKPINK อัลบั้มเต็มนะครับ ไปชาติไหนก็ไม่รู้ เพิ่งมาส่งนะครับ อันนี้สภาพมันปกติแหละกล่อง แต่ว่า ฉีกจากหน้ากล่องออกไปนะครับ ก็มันเลยดูเหมือนเป็นรอยนิดหน่อย แกะเลยดีกว่าปะ มีดใหม่ ห่อมาดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ บับเบิ้ลเพียบเลย เดี๋ยวเป็นไงวะ อุ้ย ว้า เชี่ยมันเป็นก้อนเลยมั้งเนี่ย โอ้ใช่จริงด้วย ชิบ อ่ะออกไปก่อนแล้วหมดหน้าที่แล้วนะเรา จนจำไม่ได้แล้วว่าหนึ่งบั้มที่สั่งไปมันมีอะไรข้างในบ้าง มาดูกันนะครับผม ไม่แกะทุเรศอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ยัง ห่อมาดีๆนะครับ ทำสเละ ก็จะ ค่อยๆดึงออกมาครับ มีอยู่สี่สี โมะเอ๊ะ อันนี้คือหนึ่งกล่องหรือเปล่า เป็นรูป พี่จีซู ไม่แน่ใจเหมือนกัน วางไว้ก่อน คือปกติแล้วเนี่ยมันจะออกมา อันนี้เป็นสีชมพูแบบปกตินะครับเนี่ย สีภาพในกล้องมันกากนิดนึงนะ นี่พี่ซูแล้วกัน วางไว้ก่อน ปึ๊บ ปกติ แล้วบั้มมันจะมีแค่สองสี แต่รอบนี้ เป็นบั้มเต็ม แม่งมีสี่สี ไอ้สัส เปลืองตังค์ไหม บอกว่าเปลืองก็เปลือง แต่ก็ซื้ออยู่ดีนะครับ พูดไปงั้นแหละ อันนี้เป็นสีดำครับผม สะท้อนเห็นตัวเองด้วย ปึ๊บ แล้วก็เออ อันนี้ก็เป็นอีกอันหรือเปล่า ออกไปก่อนนะ ก็เป็นดำอีกอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวลองมาวาง เรียงหน้ากันก่อน แบบนี้หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจว่าอะไรมันที่ต้องคู่กัน แต่น่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะอย่างนี้นะ สีดำชมพูปกติ แล้วก็ โฮโลโฮโลหน่อย วิงวิง แล้วก็รูปที่ ที่มันติดมากับกล่องเลยเป็น พี่ซูสี่อันเลยวะ <laughs> พี่ซูหมดเลย วิงวิงด้วยนะตรงมงกุฎกับเขียนว่า The Album สี่อัน ข้างในเป็นอะไรบ้างวะ ได้อย่างละสองหรือเปล่า อาจจะ อ๋อ ครบเลย วัด พี่ซูนะ เปิดเป็นเปิดเปิดซองการ์ดโปเกมอนเลย เจนนี่เจ้าเกียว เฮแชงนี่ผมเท่มากเลย แล้วก็ ลิซ่า ไม่รู้ซองอื่นเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าอีกซองนึงเหมือนก็น่าจะใช่แหละ โอเค ชัดละ น่าจะเหมือนกัน งั้นก็ซองอื่นก็เก็บไว้ก่อน เรามาเริ่มที่ไหนก่อนดี สีดำไป อันนึงเก็บไว้ก่อน วางไว้ข้าง อี เค อ๋อ ซึ่งมันมีรอยแล้วเนี่ย ที่ตัวกล่องก็ ไม่มีอะไรนะ อือฮึ เป็นรอยแล้วหรือเปล่า เออ ยุบ อ๋อเป็นวิงวิงนะครับ เปิด ว้าว เห็นไหมครับ มันเป็นเหมือน เอ่อ ยังไงอะ โฮโลสามมิติข้างในเหรอ ตรงนี้เป็น เอ่อ แม่เหล็กครับ ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก เปิดก็คือ ฟลิปออกไปปกติเลย เป็น photobook นะ เขียนว่า The Album นะ นี่มันแกะได้วะ ไม่ได้ดิ แกะได้ไหมอะ คิดว่าไม่น่าได้นะ ฟังเสียง เอมาปะเนี่ย เป็น photobook เหรอครับ ดูแล้ว เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ น่ารักครับ สีสาว อีอี เปิดข้ามๆแล้วกัน เออ เปิดเจอลิซ่าบ่อยจัง จะ จะ ก็คร่าวๆแล้วกันเนาะ ต่อไปเป็น เอ่อ อะไรเนี่ย อาจจะ โอ้โห มีอย่างวะเนี่ย เป็นรูปเหมือนโพลารอยด์ สองอัน เป็นลิซ่ากับ พี่จีซู มีอะไรอีก ฝั่งขวามี เอ่อ อันนี้เป็นเหมือนบัตรอะไรอะ แกะได้ปะวะ หรือเป็นโพลารอยด์เหมือนกัน ก็ดูแล้วน่าจะเป็นโพลารอยด์แหละ อีกแล้วเหรอ ยังแยกไม่ค่อยออกเลย สติกเกอร์ครับ สี่ช่อง ใช่ แล้วก็รูปที่ ใหญ่มาหน่อยอีกสองอัน เป็น โรเซ่กับลิซ่าครับผม ฝั่งซ้าย เอ่อ เป็นเล่มอะไรสักอย่าง หมดแล้ว เบอร์ เป็น lyrics ของเพลงหรือเปล่า เป็นอัลบั้มเครดิตนะครับ ใครทำอะไรยังไงบ้าง Artist Executive Produce หลากหลายนะครับ อ่านเอา ข้างหลังก็เขียน The Album นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น lyrics มี How You Like That Ice Cream นะครับ Pretty Savage Bet You Wanna Love Sick Girl Crazy Over You Love to Hate Me You Never Know แปดเพลง อ่า ใช่ เป็น lyrics จริงด้วย อ่านไม่ออกอ่ะ <laughs> ซื้อเก็บอย่างเดียวนะฮะ โอเคหมด มันค่อนข้างที่จะทำมาพอดีเกินนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบสีเงินเงินนะครับ ซอง หมดแล้ว ข้างในไม่มีอะไร เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวไปเก็บนอกรอบ ถ่ายซะก่อน ต่อไปเป็นเอ่อ หน้าพี่ซูมมาเลยนะครับเนี่ย ก็จะ คืออะไรวะ ข้างหลังเขียนดีอัลบั้ม อะดิ อ๋อ สไลด์ออกมาเลยนะครับ เป็นแค่ซองเฉยๆว้า เหมือนแผ่นป้ายเกมโชว์อะไรอย่างนี้เลย <laughs> จีซู เจนนี่ ลิซ่า แล้วก็โรเซ่ แผ่นมันหนามากเลยนะครับเนี่ย เป็นภาพนี่แหละ อิ่มอะ กล่อง กล่องนี่ให้มาเยอะเลยของ สไลด์เก็บเข้าไปปุ๊บ เออ แผ่นเคลื่อน แผ่นซีดีนะครับ เพลง ปุ๊บ หมดหรือยังวะ อ่ะ หมด <laughs> หมดแล้ว ปิดท้ายเป็นแผ่นเพลงอยู่ที่ก้นกล่องนะครับ โอเค ปึ๊บ ไป จบไปหนึ่ง ปึ๊บ ต่อกันเลย อีก เป็นสีแบบว่า ชมพูแบบโฮโลหน่อย วิงวิงอ่ะ แกะไงวะเนี่ย เป็นชมพูโฮโลโฮโลหน่อยวิ่งวิ่ง วิ่งทั้งกล่องเลยเนี่ย อ่ะเปิดแงะขึ้นมา ต้องเทหน่อยนะ ก็เป็นวิ่งวิ่งเหมือนเดิม โอ้ได้ดูอย่างเงี้ยสวยป่ะ ก็ photobook เหมือนเดิมแหละดูแล้ว ก็จะเป็นเหมือนแบบ อีกธีมป่ะไม่แน่ใจ เพราะว่า photobook ของแต่ละของแต่ละกล่องมันน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนแค่สีกล่องก็โอ้เอาเถอะตามใจ เดี๋ยวจะเปิดคร่าวๆนะครับผม แบบ จิกๆเปิดจิกๆเปิดเอาเลย เริ่มจะ หมดแล้วเหรอเอายังไง อือฮึ ค่อยไปไล่ดูเฮ้ย อ่ะหมดแล้ว อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน ก็จะ รูปโพลารอยด์สองอัน เป็นโรเซ่เจนี่ อันนี้ก็เหมือนเดิม อ๋อนี่สติกเกอร์แล้วเนี่ย โอ้ เป็นลายอะไร เป็นแค่แบบมงกุฎอย่างเดียวหรือเปล่า มันมีแบบลอยๆอยู่ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน น่าจะเป็นมงกุฎเลยแหละ นะ แล้วก็เป็นรูปอีกสอง เจนนี่กับลิซ่า อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับเป็น ทีมงานคุณภาพกับ lyrics เพลง ใช่ปกติหมดแหละ แล้วก็เป็นเอ่อแผ่นป้ายชิงโชคอีกนะครับ <laughs> เฮ้ยมูดภาพเท่ว่ะเท่บ้า สู้นะครับ เจนนี่ ลิซ่า โรเซ่ ไปกลับมาพี่พี่ซู แล้วก็ปิดท้ายที่แผ่นสีชมพู เออมาใส่ไม่ได้วะอ๋อนี่ไง แผ่นสีชมพูแน่นจังวะ นี่นะแผ่น อ่า ดิอัลบั้ม เพื่ออะไรวะเนี่ยฟู นี่ลงก่อน หมดไปอีกหนึ่ง มาเป็นเอ่อ ต่อไปเป็นดำปกติแล้ว นี่จะไม่วิ่งแล้วดำด้านนะครับดำด้านมาเลย สีด้านข้างก็ เป็นสีด้านนะครับไม่ได้เงา แวบอ้าว เรามีด้านข้างเหรอเนี่ย ด้านข้างเลยเออ มันไม่เจอตุลัดก็นั่นแหละ เหมือนเดิมเลย โฟโต้บุ๊กอะปกเดียวกันนะครับ ข้างหลังเป็น กำมะหยี่หน่อยปะพูดไม่ถูกกัน ไม่ค่อยรู้จักชนิด ครับผม เดี๋ยวเปิด ไวๆเลยแล้วกัน ให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมันจะกินเวลานานเกินไม่ใช่อะไรหรอก จะ แหมหมดแหละ เปิดข้ามๆนะ จริงๆมันมีแบบว่า แบบ แปดสิบกว่าหน้าเลยไหม ใช่ใช่ มีเยอะอยู่ครับ นั่งดูแบบตาแฉะถึงความน่ารัก เป็นรูปอีกสอง สติกเกอร์อีก อันนี้เหมือนแบบมี glitter นิดๆด้วยนะแบบวิ้งวิ้งอะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะในกล้อง แล้วก็รูปอีกสอง ต่อไปก็เป็นแผ่นป้ายชิงโชคอีก มันหนามากอะ เห็นไหมเอ่ย ไปเร็วๆเลยนะครับ หมดแล้ว เออแผ่นสีดำรู้ดิอ่ะ แผ่นสีดำนะ แผ่นป้ายชิงโชควางไว้ ใส่ไป ปิด อ่ากล่องสุดท้ายแล้ว นี่เป็นชมพูนะครับ ชมพูด้าน แต่ว่าไม่ได้โฮโลวิงวิงเหมือนกับอีกสองไทป์นะฮะ อ่า สีชมพู เอื้อ เหมือนเดิมเลย มาข้าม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  หมดยังอ่ะ อ่าหมดแล้ว เอามาพอดี รูปอีกสอง นี่ก็เหมือนเดิม คือกล่องสีชมพูนี่จะ ได้เป็นแบบชิ้นเดียวหรือเปล่า นี่ได้มาเป็น สี่ชิ้นนะครับ แปลว่า มี glitter นิดๆวิงวิงแบบว่าเป็นเกล็ดเกล็ด แล้วก็ลูก แล้วก็เป็น lyrics กับทีมงานคุณภาพ เรามาดูเอ่อแผ่นป้ายชิงโชคนะครับ เป็นทรงรีนะฮะ เอ๊ะ ข้างหน้ามันไม่เหมือนกันหรือเปล่า ก็เหมือนกล่องก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้ แผ่นสีชมพูนี่ติดแน่นดีทุกกล่องจริง อ่ะ กล่องสุดท้ายนะฮะ หมดแล้ว ปึ๊บ อ่ะ กล่องสุดท้าย อ่า ก็เป็นไงบ้างครับ <laughs> อาจจะเปิดแบบมึงเปิดอะไรของมึงว่าแป๊บเดียวยังไม่ทันได้ดูอะไรเลยนะครับ ประกอบการตัดสินใจก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่เคย unbox ของให้ดูเท่าไหร่ ก็มีอยู่สี่สีนะครับสำหรับ The Album ของ สี่สาว BLACKPINK เป็น Full Album นะ มีแปดซิงเกิลเพลงอยู่ด้วยกัน มีสี่สีครับที่ออกมารอบนี้ มีเป็น holo ที่วิ้งวิ้งหน่อยกับสีปกตินะครับ ที่จะออกมาสองสีอยู่ละ สีดำกับสีชมพู ก็ทำให้ เอ่อ ต้องซื้อสี่แบบเนี่ย <laughs> สภาพการเงินนี้ย่ำแย่ครับผม สั่งไว้ตอนไหนก็ไม่รู้ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ